วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดพระธาตุแช่แห้ง ตำบลม่วงตืด อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ที่นี่ก็มีกลุ่มผู้สูงอายุได้รวมตัวกันทำเทียนบูชาสักการะพระธาตุแช่แห้งขึ้นมา
กลุ่มผู้สูงอายุที่บ้านหนองเตานะครับก่อตั้งกันมาตั้งแต่ปีหกสามนี่ก็สองปีกว่าแล้วก็ตอนนี้ก็ยังเพิ่งเริ่มทำกันอยู่
วัดพระธาตุแช่แห้งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่านนะคะที่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดน่านก็ต้องมาสักการะพระธาตุแช่แห้งซึ่งเขาเคยกล่าวกันไว้ว่าใครไม่มาสักการะพระธาตุแช่แห้งถือว่ายังไม่มาถึงจังหวัดน่านค่ะกลุ่มผู้สูงอายุค่ะก็เลยคิดกันที่จะทำเทียนบูชาพระธาตุขึ้นมาเพื่อสืบชะตาค่ะ
ซึ่งเทียนฟั่นที่กลุ่มผู้สูงอายุได้ร่วมกันผลิตขึ้นมานั้น เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีแต่ยังขาดความน่าสนใจ ขาดความน่าดึงดูด จึงทำให้เทียนฟั่นขายได้ในราคาที่ไม่สูงมากนัก
สวัสดีค่ะ อาจารย์นิรุบลศรีเทพ รองคณบดีวิทยาลัยน่าน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ หัวหน้าโครงการค่ะ โครงการวิจัยนี้นะคะ เรามุ่งเน้นแก้ปัญหาแล้วก็พัฒนาเรื่องของกระบวนการรวมกลุ่มอาชีพผู้สูงอายุ สืบเนื่องจากการรวมกลุ่มอาชีพผู้สูงอายุค่ะ เกิดในหลายพื้นที่เลย แต่บางกลุ่มเข้มแข็งยั่งยืน บางกลุ่มก็ไม่เข้มแข็งนะคะ บางกลุ่มก็ไปต่อได้ ขายสินค้าและผลิตภัณฑ์ได้ แต่บางกลุ่มก็ไปต่อไม่ได้ ดังนั้นโครงการวิจัยของเราค่ะ เป็นนวัตกรรมกระบวนการนะคะ มุ่งเน้นพัฒนากลุ่มอาชีพผู้สูงอายุให้มีความยั่งยืนค่ะ
นวัตกรรมที่นำมาใช้มีอะไรบ้างครับ
นวัตกรรมกระบวนการของเราประกอบด้วยกระบวนการ ห้า ขั้นตอนด้วยกันค่ะ กระบวนการแรกคือกระบวนการสร้างการรับรู้ให้กับสมาชิกกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ให้กลุ่มผู้สูงอายุได้รับรู้ว่าการรวมกลุ่มอาชีพนั้นมีประโยชน์อย่างไรนะคะ สามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มอย่างไรบ้างสำหรับขั้นตอนที่สองก็คือการรวมกลุ่มอย่างเป็นระบบค่ะ มีการวางโครงสร้าง มีการจัดทำแผนงานของกลุ่ม แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ โดยเฉพาะเรื่องการแบ่งผลประโยชน์นะคะ อันนี้สำคัญเลยที่จะทำให้กลุ่มยั่งยืนได้ต่อไปค่ะสำหรับกระบวนการที่สามนั้นจะเป็นกระบวนการของการพัฒนาทักษะอาชีพ นอกจากจะเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ให้กับสมาชิกกลุ่มผู้สูงอายุแล้ว ยังเกิดองค์ความรู้ใหม่ แล้วเกิดการรวบรวมภูมิปัญญาชุมชนได้ด้วยค่ะ สำหรับขั้นตอนที่สี่ก็คือขั้นตอนของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เราก็พัฒนาให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพมากขึ้น รวมทั้งรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ แล้วก็หีบห่อของผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ด้วยค่ะส่วนขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลย ก็คือช่องทางทางการตลาดค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ได้พัฒนาช่องทางทางการตลาดให้กับกลุ่มอาชีพผู้สูงอายุ ทำให้มีช่องทางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์มากขึ้น ก็ได้ร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย หน่วยงานหลักก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ศูนย์โอท็อปในจังหวัด จนตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้สูงอายุของเราจำหน่ายไปทั่วจังหวัดน่าน จังหวัดแพร่แล้วค่ะ
ในส่วนตัวโครงการที่ที่เข้ามาส่งเสริมในตรงนี้นะครับเราจะใช้ชุมชนนะครับในการที่จะช่วยเหลือกันเองพึ่งพากันเองในกลุ่มในชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นตัวโครงการเข้ามาเนี่ยเราก็มีการส่งเสริมให้กลุ่มนะครับช่วยการพัฒนารูปแบบระบบผลิตภัณฑ์ให้มีความดึงดูดและความน่าสนใจมากขึ้นการใช้การบริหารจัดการกลุ่มแล้วก็ขับเคลื่อนนะครับผ่านโดยภาคีเครือข่ายของกลุ่มต่างๆด้วยครับ
มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างไรบ้างครับ
ปกติแล้วจะเป็นเทียนฟั่นนะครับสีเหลืองนะครับทีนี้ความดึงดูดที่เราเข้ามาส่งเสริมให้ความน่าสนใจจากตัวโครงการเข้ามาก็มาทำเป็นรูปกระต่ายนะครับให้เป็นสีประจำวันเกิดเพราะนั้นคือเราเรามาวัดพระราชแห้งที่เดียวนะครับจะได้บูชาอยู่สองอย่างคือเทียนที่เป็นแท่งนะครับจะได้บูชาเป็นการเสริมดวงชะตานะครับแล้วก็เป็นรูปกระต่ายนี่จะเป็นการบูชาองค์พระธาตุแช่แห้งซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเถาะ ครับก็จะมีให้เลือกตามวันเกิดตามสีเจ็ดสีได้เลยครับ
พอผลิตภัณฑ์เราได้รับการพัฒนาแล้วนะคะแล้วก็จำหน่ายเนี่ยการต่อยอดนี่เราคงจะเป็นการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนนะคะเพื่อการพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ห้าดาวต่อไปอะค่ะ
กลุ่มมีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นแล้วในกลุ่มนะครับมีความสนใจผู้สูงอายุนะครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองปกติแล้วเขาว่าผู้สูงอายุนี่คือแก่ตัวแล้วก็คือจะจะไม่ทำอะไรอยู่บ้านเฉยๆครับแต่นี่เขาเห็นคุณค่าของตัวเองตระหนักถึงคุณค่าในชีวิตตัวเองว่าเรายังยังทำได้ทำเพื่อสังคมได้แล้วก็ทำเพื่อ ตัวชุมชนในของตัวเองได้ครับ
นี่มีโครงการเข้ามาเสริมนี่ก็รู้สึกยินดีนะครับผู้สูงอายุก็กระตือรือร้นอยากร่วมกันทำทำไปเรื่อยๆรุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ
โครงการนวัตกรรมกระบวนการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุสู่การเพิ่มรายได้เพื่อรองรับสังคมสูงวัยก็ได้ช่วยให้กลุ่มผู้สูงอายุชุมชนบ้านหนองเต่าตำบลม่วงตืดอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านได้มีองค์ความรู้โดยมีนวัตกรชาวบ้านเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนจนสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เทียนรูปกระต่ายที่มีความน่ารักน่าดึงดูดมากยิ่งขึ้นทำให้สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้นอีกด้วยเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับผู้สูงอายุซึ่งปัจจุบันนี้กลุ่มผู้สูงอายุก็มีรายได้รวมถึง หกแสน บาทเลยทีเดียวแต่นอกจากตัวเงินแล้วนั้นคือการเพิ่มคุณค่าให้กับผู้สูงอายุและให้พวกท่านตระหนักได้ว่าตัวเองนั้นยังมีศักยภาพที่มากจริงๆ